ไปดูทุเรียนกันก่อนปะ
มาเที่ยวสวนทุเรียน อยู่บนเขาเลย อยู่ในซอกเขาเลย มาเยอะ มาเป็นคณะรถสองคัน
แต่ที่ตะเงื้อคุยต้องให้พ้องไปท่ามตะเงื้อ
อ๋อนี่ไงนี่ไงลูกมันนะ เนี่ย นี่ตัวนี้ลูกดก
โรงเรียนเหรอ
เคยแต่กิน เคยแต่กินเคยเห็นแต่ลูกแต่ยังไม่เคยเห็นต้นมันนี่ไง โอ้ เนี่ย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 
ไปตัดตรงไหนมาทุเรียน เฮ้ยนี่นะต้นแรกนี่ก็โอเคแล้ว
อืมกลิ่นหอมแล้ว
เออเดี๋ยวให้ดูใหม่
อันนี้อยู่ที่ อำเภอศรีสวัสดิ์ พันหมอนทอง เป็นสวนของ ลุงแบน ลุงแบนเมื่อก่อนนี้เนี่ยท่านก็อยู่ที่ น่าจะอยู่ที่อำเภอห้วยกระเจ้า เนี่ย อืม อันนี้น่าจะสุกหรือยังเนี่ย อืม พื้นที่
เมื่อวานเอยังบอกอยู่แล้วนะตะแบนตัดไว้ให้สามสิบลูก
เนี่ยคณะที่มาด้วยกันครับสิบกว่าคน
ให้น้องบูตัดอีกเลย
ตรงนี้มันอยู่ไหล่เขาเลยนะครับ พื้นที่ของลุงแบนเนี่ย เขาว่ามีตั้งร้อยห้าสิบไร่นะ เป็นที่เขาเลยนะเนี่ย ที่เขา ลุงแบนนี่แกก็อายุ แปดสิบกว่าแล้วครับแปดสิบสองแปดสิบสามนั่น เขาก็จะขายนะครับพื้นที่ตรงนี้นะ จะขายไร่ละ
โอ้ยมาดูต้นนี้นี่แล้วเว้ย
ขายไร่ละหนึ่งแสน ขายไร่ละหนึ่งแสนบาท ทุเรียนนี่ก็มีอยู่ประมาณสามร้อยต้นนะครับ ก็ปลูกได้กินลูกแล้วแหละนู้นข้างล่างนู้นก็มีเยอะแยะ มันก็ดกจังอะ แต่เดินแต่เดินลำบาก เดินลำบากเดินลำบาก
ต้นนี้ได้แล้วเนี่ยลูกนี้นะ
เพราะว่า เขามันชันนะ ไอ้รองเท้าเราก็ใส่มั่วๆมา ลื่นแน่ นี่นี่ดูดิมีต้น ต้นไม่โตอ่ะแต่มีลูกแล้วเนี่ย อยากเดินลงไปแต่มันจะลื่นเนี่ยเนี่ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยน้ำ น้ำอะไรเนี่ย เอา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 ลุยแล้วลุยแล้วลุยแล้วโอ้ยข้อเท้าก็ไม่ค่อยจะดี โอ้ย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  อึบอึบโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหดูดิครับ ดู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  ต้นนี้ใหญ่นะเนี่ย เนี่ยต้นแค่นี้เองเนี่ย เนี่ย ต้น แต่ก็มี ผมดูไม่ออกหรอกว่าอันไหนสุกอันไหนไม่สุก <laughs> อันนี้แก่อันนี้ไม่แก่ มาซื้อนะครับพื้นที่ร้อยห้าสิบไร่ ขายไร่ละหนึ่งแสน เพราะว่า ลุงแบนแกก็แก่แล้วแกก็อยากจะขาย เนี่ยดูเลยครับบรรยากาศ สุดยอดเลย บรรยากาศสุดยอดครับบรรยากาศงาม ทีนี้แกปลูกไว้ตั้งสามร้อยต้นนะต้นทุเรียนเนี่ยเป็นทุกต้นเลยครับ ได้กินแล้ว แกก็ได้ขายปีแล้วตั้งสองล้านสามล้านนะเฉพาะทุเรียนนะ ยางนี่ก็กรีดได้แล้ว นะตรงนั้นจะเป็นสวนยาง คือแกปลูกทุกอย่างครับ ปลูกทั้งยางปลูกทั้งต้นยูคาปลูกทั้งทุเรียน ปลูกทั้ง เงาะ แต่เงาะยังไม่เป็นลูกเงาะน่าจะเป็นสิ้นเดือนนะเห็นลุงแบนเขาบอกว่าเงาะเนี่ยต้องมากินสิ้นเดือน เงาะจะออกแล้ว แต่ต้นเงาะอยู่ตรงไหนไม่รู้
ต้นโนก็มีนี่ไอไอไอตามีตามีโป้งป่ะ
อ่า อ่า
เนี่ยคือลูก ลูกถ้าปิงมันโป่งอย่างเงี้ยคือตัดได้ ได้หมดได้หมดทุเรียนถ้าปิงโป่
ผมชอบบรรยากาศนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นมันเป็นที่ที่ไม่มี ที่ไม่มีใบอะไรนะ เป็นที่ที่ไม่มีใบอะไรจะเป็นบทบห้าก็ไม่ใช่ เป็นที่อุทยานนะแต่เขาให้ให้ทำมาหากินได้ ปลูกพืชผักปลูกทุเรียนปลูกอะไรปลูกกินได้แต่ว่าห้ามสร้างเป็น เป็นเป็นรีสอร์ทนะเขาห้ามสร้างนู่นมันก็เป็นสวนยาง ได้กรีดแล้วครับเป็นสวนยาง
ต้องเกาะต้นทุเรียนด้วยสิเนี่ยลูกทุเรียนอยู่นี่
อ่าบรรยากาศดี
มันมด โอ้มีมดเหรอ
เอานะครับเดี๋ยว เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมเดินดูทุเรียนก่อนเดินลำบากเหลือเกิน
ให้อียืนตรงนี้ถ่ายรูปให้อีที